มาเข้าเรื่องบ้าง นะ จรณะ15วิชา8ศีล แล้วก็อปนกะปฏิปทา3ย้ำอีกเขาคงจะต้องย้ำอีกแล้วก็จะต้องย้ำอีกอยู่นั่นแหละ ใครจะรำคาญก็ขออภัย ถ้าคุณปฏิบัติไม่เดินตามลักษณะจรณะ15นี้โดยมีหลักเกณฑ์ เกี่ยวกับสัตว์นี่เป็นข้อหนึ่งเกี่ยวกับของ ของก็คือวัตถุกับพืช ไม่ใช่ชีวะ สัตว์นี่ชีวะขออภัยพืชมันชีวะแล้วไม่ใช่จิตนิยาม จิตสัตว์จิตนิยามพืชนี่เป็นชีวะและพืชกับของนี่จัดไปอันเดียวกันเพราะพืช ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ไม่มีบาปไม่มีบุญ ไม่มีกุศลอกุศลไม่เป็นสมบัติ ไม่จองเวรจองกรรมไม่สะสม ไม่สะสมวิบาก พืช นะ เพราะฉะนั้นศีลข้อหนึ่งศีลข้อสองนี่คือของ คือวัตถุกับพืช ศีลข้อสอง จะพิจารณาอะไรพิจารณาอย่าทุจริต ของกับพืชนี่อย่าทุจริต นะ ส่วนสัตว์นั้นอย่าโหดร้ายรุนแรงต่อกันและกันต้องหวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ต้องปราณีเกื้อกูลช่วยเหลือกัน ส่วนนี้อย่าทุจริตข้อสอง ส่วนข้อสามนั้นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ตัวนี้แหละยาก ยาก และมันถึงขั้น เบื้องต้นได้จบ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยมีทั้งเริ่มต้น และมีทั้งตัวจบ ส่วนเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับของกับพืชเนี่ย มันได้ก่อน บรรลุได้ก่อน หลุดพ้นได้ก่อน แต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่ทีหลัง ยากมาก เพราะในสังคมชุมชนชาวอโศกเราเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ เรื่องเกี่ยวกับทุจริต ทุจริตก็คือในวัตถุก็คือ ในพืช หรือทุจริตในคนก็เหมือนสัตว์นั่นแหละ ทุจริตในคนก็ยิ่งหยาบเข้าไปเรียกซ้อนมาจากความเป็นสัตว์ ถ้าคุณเองคุณไปทุจริตกับคนด้วยกัน คุณก็ยิ่งแย่ สัตว์ได้ต้อง ปรารถนาดีต่อเขา แต่คุณยังไปทุจริตกับสัตว์อีก มันก็ยิ่งแย่เพราะมันมีวิบาก ทุจริตกับของทุจริตกับพืช มันไม่มีวิบากนี่ เพราะฉะนั้นความซับซ้อนของความเป็นสัตว์เนี่ย จึงอย่าไป เกี่ยวข้องด้วยใดๆทั้งปวงเลย สัตว์ทั้งหลายแหล่ โดยเฉพาะเดรัจฉานเนี่ยปล่อยไปตามยถากรรม คุณไม่เสียหลายเลย สัตว์เดรัจฉานทั้งปวงไปตามยถากรรมไม่ต้องไปผูกพันไม่ต้องไปสร้างความรักความชัง ไม่ต้องไปสร้างความรักความชังกับสัตว์ทั้งใดเลยสัตว์ใดๆเดรัจฉานใดๆคนนี่แหละ คุณมาพยายามอย่าให้เกิดความรักความชังกับคนนี่แหละอีกเยอะนักมันเป็นวิบากกันไม่รู้ตั้งเท่าไหร่เราไม่รู้นะเนี่ย เราได้ล้างกันมาพอสมควรยังขนาดนั้นยังมีเหลือเชื้อเล็กๆน้อยๆอะไรต่ออะไร ที่เราพลากมาแล้วต่างๆนานาเราไม่จองเวรจองกรรมกัน เยอะ คนข้างนอกเนี่ยเขาทำร้ายคุณคุณไม่ทำอะไรเขา แต่คนข้างในเนี่ยทำปั๊บ คุณจะถือสา คนข้างนอกทำคุณคุณไม่ถือสาได้เลย นึกออกไหม คุณจะไม่ติดใจคนข้างนอกเขาทำอะไรคุณนะ นี่ฐานจิตของคนที่สูง คนข้างนอกเขาจะมาทำอะไรเรา ก็มันไม่รู้อะไรแต่พวกเราเนี่ยพวกรู้แล้วนะมาทำกับเราทำไมเห็นไหม
ครับเพราะนั้นคนที่หยาบกว่าเราอะเราวางใจได้ง่ายๆนะ
คนที่ยากกว่าเราเนี่ยเราวางใจได้ง่าย คนที่ไล่เลี่ยกันเนี่ยยาก หรือยิ่งไปบอกว่าคนที่สูงกว่าเราเนี่ย เอ๊ะคนที่สูงกว่าแล้วทำไม มาทำกับเราอย่างนี้ทำไม อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะวางยากกว่า
ยึดถือสูง
เรายึดถือสูงกว่าใช่ไหมมันซับซ้อนเพราะสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนที่มีความซับซ้อนตรงนี้เราต้องเรียนรู้และอาการใจของเรามันมีติดยึดยังไงผลักดูดยังไง แล้วก็หัดทำความเข้าใจว่าอ๋อ เขาก็เป็นของเขาเราก็เป็นของเรา เขาก็เป็นเช่นของเขาเราก็เป็นเช่นของเรา เพราะฉะนั้นเราก็รู้ซะความจริง เขาเป็นของเขาเขาก็ต้องเป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่ของเราเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ ยิ่งเราเองวางได้แล้วเขายังวางไม่ได้ ใช่เขายังวางไม่ได้เขายังผลักก็ตามดูดก็ตาม มันก็เขาอะ ก็สงสารเขา เพราะเขายังวางไม่ได้เขายังผลักยังดูดอยู่ เนี่ยมันก็จะค่อยๆเข้าใจสัจธรรมของจิตวิญญาณที่เรียนรู้ไปเรื่อยๆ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 นะ เพราะงั้น วิธีพระพุทธเจ้าให้มาปฏิบัติ วันณะสามว่าไม่ใช่อปัณณกธรรมสาม ต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจที่อาตมาสรุปไปเมื่อกี้แล้ว ถ้าคุณปฏิบัติธรรมคุณไม่เรียนรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันจะต้องสัมผัสกับอะไรแต่อะไรก็เกิดอาการที่จิต นะ คุณก็ไม่ต้องปฏิบัติธรรมอะไรเลย นะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องรู้ว่าเมื่อคุณสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายซึ่งใจเป็นตัวกลาง แล้วคุณก็ต้องเกี่ยวข้อง เพราะตัดขอแวะอีกนิดนึงคนที่ไปปฏิบัติตัดไม่เอาแล้วตาหูจมูกลิ้นกายเข้าไปอยู่ในใจอันเดียวเลย โมฆะเลย โมฆะเลยจริงๆและคุณเรียนรู้ห้าทวารนี้ ไอ้ข้างในนั่นเหลือแต่จิตนั่นนะ เป็นอนาคามีขึ้นไปนะมันง่ายขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นอปนกธรรมสามนี่ถ้าไม่มีทั้งสามข้อสำรวมอินทรีย์ไม่มีก็เห็นแล้วว่ามันโมฆะแล้วตั้งแต่ข้อสำรวมอินทรีย์ ยิ่งโภชเนมัตตัญญุตาก็คือของกินของใช้ ของกินของใช้ต่างๆเอาแต่เรื่องของกินก็เถอะ แต่ยังของใช้อีกสารพัดมากกว่าของกินนะ
ครับเยอะ
ของใช้นี่มากกว่าของกินนี่ เอาแต่ของกินนี่ก็เถอะ คุณสำรวมไม่ดีคุณพิจารณาดีแล้วก็เรียนรู้จากกิเลสจากของกินนี่แหละกวลิงกราหารนี่แหละต้องมีผัสสะต้องมีเจตนา นะ คุณก็รู้เลยเจตนาของคุณเนี่ย นะ เจตนาของคุณคุณจะรู้เจตนาท่านแบ่งเป็นสาม หนึ่งกาม สองภวะ สามวิภวะ เจตนามันจะมีสามตัณหา ตัณหาข้างนอกก่อนกาม เรียนรู้หมดชั้นตัณหากามแล้ว กามหมดแล้วคุณก็จะยังมีสัมผัสอยู่นะข้างนอก แต่ ข้างนอกมันไม่มีเกิดแล้วตัณหาคุณไม่เกิดเลย ตาขบสัมผัสรูปคุณก็ไม่เกิดตัณหาสัมผัสกลิ่นเสียงรสอะไร คุณก็ไม่เกิดตัณหาเลย กลางกลางอุเบกขาหมด แต่มันยังเหลือพริ้วๆพรายๆอยู่ในใจรูปรูปตัณหา หรืออรูปตัณหาเรียกว่าภวตัณหา ภวตัณหาก็แบ่งเป็นรูปกับอรูปเป็นขั้นหยาบกับขั้นละเอียดขึ้นไป ขั้นรูปมันจะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่ใครติดมากมันก็อยู่มีมากใครติดน้อยก็มีน้อยเรียนรู้ขั้นหยาบคือขั้นรูปล้างตัณหา ในภวะตัณหามีรูปกับอรูปเนี่ยล้างหยาบก่อนเรียกว่ารูปรูปตัณหา คุณล้างในหมดหยาบเหลือนิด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 มันติงตองติงตองอะไรเป็นอรูป คุณก็ล้างหรือไม่ให้เหลือ จนกระทั่งมันหมด ไม่มี เหลือน้อยนิดก็ไม่มีเนี่ยไม่แยกยากมาก <laughs> เหลือน้อยนิดก็ไม่มีแล้ว แยกยากมาก มันก็ต้องพิจารณาสัมผัสแล้วก็ต้องพิจารณายิ่งยากยิ่งคุณไม่มีภาษาคุณจะไปอ่านออกเหรอ
ครับ
คุณจะไม่มีอะไรให้อ่าน
ต้อง ด้านมุทุภูตธาตุต้องเร็วมาก
นะ
มุทุภูตธาตุเราต้องเร็วมาก
ใช่มุทุภูตธาตุของเราต้องเร็วจิตปฏิภาณปัญญาของเราต้องไวมากเลยว่าเอ๊ะมีน้อยนิดกับไม่มี
ภาษามันเร็วแป๊บเดียว
มันต้องมีผัสสะจริง ต้องมีของจริงให้คุณอ่าน คุณจะมาคำนวณโดยที่คุณไม่มีของจริงสมมุติเอาว่ามันไม่มีกับมันมีน้อย มันไม่มีกับมันมีน้อยคุณก็ได้แต่พยัญชนะ
ครับ
นะมันมีน้อยก็มันไม่มี มีน้อยก็ไม่มีสระไอ ไม่มีมันมีสระไอเนาะ
<laughs>
<laughs> มันก็อยู่แค่นั้นนะมันไม่ใช่ว่าสภาวะ เพราะคุณต้องมีสภาวะมาอ่านคุณจะเอาพยัญชนะมาอ่านมีน้อยกับไม่มีเนี่ยคุณอ่านไม่ได้หรอก คุณจะล้างกิเลสของตัวนี้ให้สมบูรณ์แบบไม่ได้ เห็นความสำคัญของพยัญชนะกับสภาวะไหม มันต้องมีสภาวะสัมผัสจริงคุณจึงจะรู้ว่า เว้ยมันไม่มีแล้วนะ มัน เหลือน้อยเราก็เหลือหลายน้อยมาหลายทีแล้ว
ครับ
ตอนนี้มันไม่มีไว้
แม้ไม่มีแล้วก็ต้องสัมผัสไปอีกต่อครับ
พอไปอีกต่อไปเฮ้ยมันมีแวบต่อยหนึ่งเว้ย
<laughs>
คุณก็จะรู้เอ้ยมันแวบต่อยหนึ่งเว้ย ก็ไม่มี มันก็ต้องหลายครั้ง
ครับ
ของจริงบางทีก็จะต้องให้ ของคุณต้องหลายครั้ง โอ้โห กว่าจะเนียนสนิท สัมผัสโดยทีเผลอ สัมผัสโดยไม่มีทีเผลอ ไอ้ทีเผลอไม่รู้ตัวมันก็ไม่มี ไอ้ทีเผลอมันมีไว้ แต่รู้ตัวนี่เจตนาเลยเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอก
ครับสติ
เจตนาสัมผัสเอ้ยมันเก่ง <laughs> เจตนาสัมผัสเนี่ยมันไม่มี เจตนา ใช่ไหมมันจะรู้ทันเลยไอ้ทีเผลอที่
ครับ <laughs>
นี่สำคัญ